And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์มานะครับผมบางคนอาจจะไปใส่ใจเกี่ยวกับแพ็คในวันนี้หรือแพ็ค MSN หรือแพ็ควันจันทร์แพ็คในอนาคตนะครับแต่จริงๆมันมีประกาศที่สำคัญที่อยากจะมาพูดให้ฟังนะครับแล้วก็มาอธิบายให้ฟังด้วยนะครับก็คือลองกดเข้าไปที่จดหมายตรงนี้นะครับไม่ใช่จดหมายรับรางวัลนะที่เป็นรูปกระดิ่งนะครับผมกดเข้าไปนะครับปุ๊บเข้าไป อันนี้คือหัวข้อข่าวหรือ news นั่นเองนะครับผมมันจะมีแบ่งเป็นหมวดหมู่ไว้อยู่เลยนะครับผมหัวข้อข่าววันนี้วันที่ 28 เนี่ยครับผมเป็นระดับหมวดหมู่ important <laughs> หรือว่าระดับสำคัญมากๆเลยนะครับผมบางคนอาจจะกดเข้าไปดูแล้ว อาจจะดูเผินๆอ๋อแค่เรื่องนี้เองนะครับผมไม่น่าจะสำคัญไม่น่าจะจำเป็นอะไรกับเรามากนะครับผมฟังให้ดีครับฟังให้จบนะครับผมพยายามนึกประมวลผลมาให้หมดนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เนี่ยมีผลกับเราและมันจะสามารถเอาไปแก้ไขสำหรับบางคนที่คิดว่าอยากจะปรับเปลี่ยนตรงนี้ได้หรือไม่นะครับอ่ะเดี๋ยวฟังให้จบแล้วกันนะครับประกาศนี้เกี่ยวกับการ reset Country and Regions นะครับผม Country and Regions ก็คือประเทศและภูมิภาคนั่นเองนะครับผมการ reset นะ reset นะครับประเทศและภูมิภาค ทุก ID ที่เราเล่นเกมเนี่ยครับเราสามารถ มันจะมีกำหนดไว้อยู่เลยนะครับว่าแต่ละ ID เนี่ยเป็น Country and Regions ที่ไหนนะครับก็คือตอนที่เราเริ่มเล่นเกมนะครับเราจะไปตั้งค่าตั้งแต่ตอนนั้นนะครับและเราก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับผมเลือกแล้วเลือกเลยเปลี่ยนแปลงไม่ได้ แต่วันเนี้ยเขาจะเปลี่ยนให้เราเว้ยเขาจะเปลี่ยนให้เราครับเอ๊ะถ้าอย่างนั้น ID ญี่ปุ่นผมกลับมาเป็น ID ไทยได้ไหม ID อินโดผมกลับมาเป็น ID ไทยได้ไหมเฮ้ยน่าคิดเดี๋ยวฟังให้จบแล้วกันนะครับรู้หรือเปล่าครับบางคนเนี่ยรี ID นะครับผมโดยใช้ ID อินโดไปรีแล้วมันจะแจก 100 ทองใช่ปะเพื่อไปรี ID เอาเมสซี่นะครับแต่อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าการที่เลือก Country Allegiance ไปแล้วตั้งแต่เริ่มต้นนะครับมันไม่สามารถเปลี่ยนได้ ถ้าใครรับ ID ไก่เมสซี่มาดูดีๆนิดนึงนะครับว่าเป็น ID อินโดหรือเป็น ID ไทยหรือเป็น ID อะไรนะครับนะมันส่งผลอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะค่อยๆ อธิบายไปแล้วกันนะครับอ่ะลองเข้าไปเช็คใน ID ต่อของตัวเองก็ได้นะครับเราสามารถกดเข้าไปดูได้ที่ Extras นะครับผมแล้วกดมาที่ User Information ตรงนี้นะครับแล้วกดมาที่ User Personal Information นะครับกดเข้าไปปุ๊บในนี้จะบอกครับผมว่า ID ของเรานะครับ Country Allegiance ตรงนี้เป็นอะไรนะครับเป็นประเทศอะไรนะครับบางคนอาจจะเป็นเหมือนผมนะครับผม Other Country Allegiance นะครับก็คือประเทศและภูมิภาคอื่นๆนะฮะแปลว่าประเทศและภูมิภาคอื่นๆ โดยไม่ได้ระบุเจาะจงว่าเป็นประเทศอะไร เป็นประเทศไทยประเทศญี่ปุ่น ประเทศอินโด ประเทศบราซิล หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับตรงเนี้ยก็อย่างที่บอกไปนะครับมันจะขึ้นอยู่กับตอนที่เราเริ่มต้นเกมนะครับผมเริ่มต้นเกมเลยนะครับเดี๋ยวกดให้ดู เวลาเราเริ่มต้นเกมใหม่หรือว่าสร้าง ID ใหม่นะครับเนี่ยมันจะมีขึ้นหน้า language ตรงนี้ก่อนนะครับอันนี้คือภาษาไม่เกี่ยวนะครับไม่ได้เกี่ยวกับ country region นะครับผมกดภาษาเลือกภาษาไปนะครับปัจจุบันยังไม่มีภาษาไทยนะครับผมหน้าถัดไปนี่แหละครับผมก็คือ country allegiance นะครับก็คือประเทศและภูมิภาคที่เราจะต้องเลือกนะครับในหน้าเนี่ยถ้าเกิดเรากดเล่นอยู่ที่ประเทศไทยนะครับมันจะ default ไว้ที่ Other Country Allegiance ก็คืออันล่างสุดเลยนะครับเนี่ยครับมันจะ default ไว้อันล่างสุดเลยนะครับมันจะติ๊กถูกไว้อันนี้ก่อนแต่เราก็สามารถเปลี่ยนได้บางคนนะครับผมอาจจะไปทะลึ่งเปลี่ยนเป็นอันอื่นนะครับเปลี่ยนเป็นอันอื่นเลยนะครับบางทีเราไปเปลี่ยนไปบางประเทศนะครับผมซึ่งมันจะขัดต่อนโยบายอะไรของเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะไปเปิดแพ็คได้นะครับยกตัวอย่างเช่นเบลเยียมนะครับถ้าอย่างเงี้ยเมื่อก่อนนี้ไม่สามารถเปิดแพ็คได้ไม่รู้ว่าปัจจุบันเปิดได้หรือเปล่านะครับบางคนไม่รู้ไงนึกว่าแบบไม่มีผลอะไรก็ไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับผมก็ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับณตรงนี้ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับไม่ว่าจะส่งเรื่องไปหา support ก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับผมหลายคนก็จะเลือก Other and Country <laughs> Allegiance อันล่างสุดไปใช่ปะแต่บางคนก็อาจจะเลือกเป็น Japan นะครับมันจะมีลูกครึ่งอีกนะสมมุติว่าคุณเลือกตรงนี้เป็น Japan ไปแล้วนะครับสมมตินะบางคนอยากปั้น ID ญี่ปุ่นไงก็เลยเลือกตรงนี้เป็นญี่ปุ่นไว้นะครับเนี่ยพอเลือกไปปุ๊บนะครับถามว่าเป็น ID ญี่ปุ่นอยู่หรือเปล่านะครับขึ้นอยู่กับตอนผูก ID อีกนะครับตอนผูก ID เนี่ยเราไปผูกแบบประเทศอะไรอันนี้ผมไม่ขอลงลึกแล้วกันนะครับเดี๋ยวมันจะยืดไปนะบางคนที่เป็นสายเล่นผูก ID น่าจะทราบอยู่แล้วนะครับเป็นสายรีอะไรน่าจะทราบอยู่แล้วว่าเป็น ID ญี่ปุ่นอะไรนะครับเอาเป็นว่ามันจะมี2ส่วนก็คือส่วนในเกมกับส่วนตอนผูก ID ในเว็บนะครับตอนในเว็บโคนามินะถ้าเกิดใครผูกเหมือนกันทั้ง2อันนะครับก็เป็นลูกแท้แบบ 100% นะครับแต่ถ้าเกิดว่าในเกมผูกอย่างหนึ่งนะครับในเว็บไซต์นะครับตอนผูกโคนามิ ID ผูกอีกอย่างหนึ่งนะครับก็จะเป็นลูกครึ่งไปนะครับทีนี้ที่เขาประกาศตอนเนี้ยก็คือพูดถึงเข้าใจว่านะผมเข้าใจว่าพูดถึงใครที่เลือกตอนเริ่มเกมก็คือผูกในเกมไว้นะครับสมมุติว่าเราเลือกเป็น Country Allegiance ไปแบบนี้นะครับ Other นะปึ๊บ พอเราเล่นไปนะครับผมในเกมที่เรากดเข้ามาดูในเมนูเนี่ยครับมันก็จะเป็น Country Other Country Allegiance ตลอดไปนะครับไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับทีนี้ย้อนมาดูที่ประกาศนะครับผมประกาศนี่หมายความว่าอะไรครับประกาศตัวนี้นะครับเขาจะทำการรีเซ็ตครับรีเซ็ต Country Allegiance นะครับผมแต่ไม่ได้รีเซ็ตทั้งหมดครับบางคนอาจจะหลงดีใจว่าผมเป็น ID ญี่ปุ่นผมเป็น ID อินโดที่ไปรีเอาเมสซี่มารี MSN มานะครับอยากจะปะสลับไปเป็นไทยนะครับผมไม่ได้ครับเขาจะทำการรีเซ็ตนะครับผมโดยในเวอร์ชั่น 4.2.0 นะครับที่มีแผนจะอัปเดตปล่อย patch ออกมาในช่วงเดือนหน้าก็คือธันวาคมนะครับผมเขาจะทำการเพิ่มประเทศไทยครับผมเพิ่มประเทศไทยให้กับเราในรายการที่เราเลือกเมื่อกี้นี้ปกติจะไม่มีไทยแลนด์ไงมันก็เลย default ไว้ที่ Other Country Allegiance ไปใช่ปะแต่หลังจาก patch 4.2 เขาจะเพิ่มประเทศไทยให้นะครับอ้าวทีนี้ผมก็อ่านดูถ้าแบบนี้มันจะส่งผลเฉพาะ ID ใหม่ที่จะสร้างหรือเปล่านะครับคือ ID ใหม่ที่เราจะสร้างปุ๊บเขาจะเพิ่มไทยให้ใช่ปะอ่ะเราก็อยากเป็นไทยแท้เราก็ไปเลือกไทยไปแล้วในเว็บตอนผูกเราก็เลือกเป็นไทยก็เป็นไทยแท้ไปถูกปะเอ๊ะถ้าเป็น ID เก่าจะเป็นยังไงนะครับแต่อ่านไปให้จบนะครับเขาบอกว่าถ้าเวอร์ชั่น 4.2 มานะครับผมจะมีหน้าจอ มาให้เราเลือกมีหน้าจอ pop-up เด้งขึ้นมาเลยนะครับผมมาให้เราเลือกเปลี่ยน Country Allegiance ใหม่ แต่เดี๋ยวก่อนครับ ขึ้นมาให้เปลี่ยนเฉพาะคนที่เดิมทีนะครับเลือกเป็น Other ไปเท่านั้นนะครับ Other Country Allegiance ไปเท่านั้นมันจะเด้งขึ้นมาเหมือนกับ ID นี้ของผมนะเนี่ยเหมือนกับ ID เนี้ยถ้าเกิดใครกดเข้ามาดูแล้วขึ้นว่า Other Country Allegiance นะครับเดี๋ยว patch 4.2 ในช่วงเดือนหน้านะครับผมก็จะมีเด้งขึ้นมาเลยนะครับว่าคุณจะเปลี่ยนไหม Other Country Allegiance เนี่ยจะเปลี่ยนเป็น Thailand ไหมนะครับคุณก็กดเลือกไปเปลี่ยนให้เป็น Thailand ซะให้เรียบร้อยนะครับหรือคุณอาจจะทะลึ่งเปลี่ยนเป็นประเทศอื่นได้ผมก็ว่าน่าจะได้เหมือนกันนะ <laughs> ใครอยากจะสลับเปลี่ยนไปเป็นญี่ปุ่นนะครับแต่คิดดูดีๆนะถ้าเกิดใครจะสลับไปเป็นญี่ปุ่นนะเดี๋ยวมันจะมีอันนี้คือครึ่งหนึ่งในเกมนะครับมันจะมีในเว็บไซต์อีกทีหนึ่งนะครับสมมุติว่าเดิมทีเนี่ยในเว็บไซต์ของคุณนะครับเป็นไทยแลนด์แต่ในเกมของคุณเป็น Other Country Allegiance นะครับแล้วพอ patch หน้า 4.2 มาคุณทะลึ่งไปคุณอยากเล่น ID ญี่ปุ่นนะครับเห็นว่าญี่ปุ่นเนี่ยมีอีเวนต์มีกิจกรรมเยอะมีแพ็คเยอะมากนะครับอยากจะเปลี่ยนสัญชาตินะครับอยากจะเปลี่ยนไทยเป็นญี่ปุ่นนะครับถามว่าในเกมนี้เปลี่ยนได้ไหมผมว่ามันเปลี่ยนได้นะครับก็คือถ้าเดิมทีคุณเลือกเป็น Other ไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีเด้งมาให้เปลี่ยนใช่ปะแต่คุณไม่อยากเอาไทยแลนด์อ่ะคุณอยากเป็นญี่ปุ่นผมว่ามันน่าจะเปลี่ยนได้นะครับแต่คิดดูดีๆนะครับอีเวนต์ส่วนใหญ่นะครับมันก็จะอิงจากในเว็บนะครับถ้าเกิดในเว็บคุณยังเป็นไทยแลนด์อยู่นะครับแต่ในเกมกลายเป็นว่าในเกมคุณเปลี่ยนเป็นญี่ปุ่นกลายเป็นว่าคุณเป็นลูกครึ่งไปเลยทีนี้จากเดิมคุณเป็นเลือดแท้ 100% นะครับมันก็จะดูแปลกๆไปนะครับแล้วเผลอๆเนี่ยมันจะยุ่งเหยิงมันจะวุ่นวายมันจะแก้กลับไปไม่ได้นะครับแต่เดี๋ยวก่อนนะครับถ้าเกิดใครคิดว่าจะตั้งให้ไม่ตรงกับความเป็นจริงนะครับผมพี่โคเขาก็ได้เขียนบรรทัดสุดท้ายมานะครับบอกว่าคุณจะต้องตั้งประเทศและภูมิภาคตามกฎหมายส่วนตัวของประเทศของเราภูมิภาคของเรานะครับกรุณาใส่ข้อมูลที่เป็นจริง <laughs> เนาะทำอะไรให้ถูกต้องดีกว่าที่สุดนะครับถ้าเกิดถึงเวลาจริงๆอย่าใจร้อนถ้าเกิดคุณตัดสินใจที่จะเปลี่ยนสัญชาตินะแต่ถ้าจะแนะนำนะครับถ้าทำให้ถูกต้องนะครับก็เปลี่ยนเป็นไทยแลนด์ซะพอมันมาขึ้นมาให้เราเลือกนะครับผมก็เลือกเป็นไทยแลนด์ซะให้จบๆนะครับผมเกือบลืมบอกไปนะครับหรือบางคนเนี่ยอยากจะเปลี่ยนกลับมาเป็นไทยนะครับสมมุติว่าเล่นญี่ปุ่นอยู่นะครับผมเล่นเบลเยียมอยู่เล่นอินโดอยู่เนี่ยไปรับอินโด ID อินโดอะไรมานะครับผมอยากจะเปลี่ยนตรงนี้เป็นไทยถามว่าได้ไหมคำตอบคือไม่ได้ครับผมใน patch 4.2 เนี่ยจุดประสงค์ของเขาคือเขาเพิ่ม Country Allegiance เป็น Thailand เพิ่มเข้ามานะครับก็แน่นอนครับ ID ใหม่สามารถเลือกได้และ ID เก่าที่เลือก Other ไว้เท่านั้นที่จะเปลี่ยนเป็นไทยได้นะครับวัตถุประสงค์เขาไม่ได้ต้องการให้คนที่เป็นประเทศอื่นเปลี่ยนมาเป็นไทยนะแต่เพียงแต่ว่าเดิมทีเนี่ยไทยแลนด์มันไม่มีครับคนที่เป็นไทยแลนด์เนี่ยก็จะเลือกไว้ที่ Other ไว้ไงถูกป่ะเพราะฉะนั้นก็ถูกแล้วครับผม common sense นะครับใครที่เลือก Other ไว้เพราะตอนนั้นไม่มีไทยนะครับก็จะเปลี่ยนสามารถเปลี่ยนเป็นไทยได้แต่สำหรับใครที่เป็นอินโดนีเซียเป็นประเทศอื่นอยู่ที่ไม่ใช่ Other พูดง่ายๆถ้าใครเลือกระบุประเทศไว้นะครับไม่ว่าประเทศอะไรได้ก็ตามในโลกเนี้ยนะครับอยากจะเปลี่ยนเป็นไทยถามว่าได้ไหมไม่ได้ครับหน้าจอที่เด้งขึ้นมามันจะไม่เด้งนะครับมันจะเด้งขึ้นมาให้เลือกเปลี่ยนใหม่เฉพาะ Other Country Allegiance เท่านั้นนะครับแล้วถ้าเลือกเป็นไทยแลนด์ส่งผลดียังไงครับพี่มันส่งผลกับชีวิตผมยังไงครับพี่ <laughs> โอ้พูดแบบนี้ ถ้าเลือกเป็นไทยแลนด์นะครับผมเข้าใจว่ามันก็จะทำให้ทางพี่โคเนี่ยเขาจัดอีเวนต์จัดกิจกรรมเพื่อคนไทยเพื่อแยกตามประเภทประเภทประเทศประเทศและถิ่นภูมิภาคได้ง่ายขึ้นเข้าใจไหมจำได้ไหมครับผมว่าตอนที่มันมีอีเวนต์แจกเมสซี่เจอะไรพวกนี้มันก็ไม่ใช่เฉพาะคนไทยไม่ใช่เฉพาะ ID ไทยที่ได้มันจะมี ID ญี่ปุ่นID อื่นอีกที่ได้อีกเหมือนกันนะครับเนาะผมเข้าใจว่าเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยคือมันเป็นเหมือนเป็นการแยกอ่ะเหมือนเป็นการแยกว่าประเทศนี้ประเทศนี้จะควรจะจัดกิจกรรมอะไรนะครับผมดีไม่ดีในอนาคตนะครับอาจจะมีการจัดการแข่งขันรายการสักอย่างหนึ่งนะครับผมโดยแยกที่ประเทศไทยอันนี้เป็นของคนไทยนะครับแล้วก็คัดเลือกเป็นตัวแทนโดยคัดเลือกในเกมเลยนะครับผมเข้าใจว่าแบบนั้นมันจะจัดการง่ายขึ้นนะครับรวมถึงอีเวนต์กิจกรรมอะไรต่างๆนะครับอาจจะมี eFootball ประเพณีลอยกระทง eFootball ประเทศอีเวนต์สงกรานต์อะไรพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะให้ผมแนะนำนะครับทำให้ถูกต้องเลือกเป็นไทยแลนด์ไปซะจบๆนะครับแต่ถ้าเกิดคุณอยากจะเปลี่ยนสัญชาติเปลี่ยนเลือดนะครับผมเป็นญี่ปุ่นเป็นอะไรเงี้ยรอดูท่าทีก่อนแต่ถึงเวลาจริงๆเนี่ยเรามาลองเอา ID อื่นทดสอบกันนะครับแล้วก็ลองดูข้อดีข้อเสียกันนะครับว่ามันจะเป็นตามที่เราคิดหรือเปล่านะครับอย่าเพิ่งรีบใจร้อนเปลี่ยนถ้าเกิดคุณต้องการที่จะเปลี่ยนสัญชาตินะแต่ถ้าเกิดว่าจะทำให้ถูกต้องนะครับถ้าอัปเดตมาปุ๊บคุณก็เปลี่ยนไปเลยไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับประมาณนั้นครับสิ่งที่อยากจะบอกนะครับผมกลัวว่าเดี๋ยวไปเปลี่ยนกันแล้วเดี๋ยวก็ทักมาถามผมอีกอะผมจะเปลี่ยนกลับอะไรยังไงนะฮะคนเราอะปกตินะครับคือถ้าเกิดสุขสงบดีเนี่ยไม่ค่อยทักมาถามกันหรอกนะพอมีปัญหาปุ๊บผมโดนโกงผมโดนเกรียนนะคิดถึงผมจ้างทักกันมาจ้างพอตอบช้าปุ๊บนี่ก็ทำเป็นวีนโวยวายนะครับ รับมือไม่ไหวจริงๆนะครับเนาะก่อนที่จะมีความผิดพลาดอะไรก็ศึกษาหาความรู้ไปก่อนนะครับผมไม่ใช่ว่าเกิดปัญหาปุ๊บค่อยหาทางแก้นะครับป้องกันดีกว่าแก้ไขนะครับจำไว้นะครับโอเคครับประมาณนี้นะครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 bomzaghi review นะครับทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ